สวัสดีค่ะ ดิฉันนางแพทอง ไชยยนต์ ขอแจ้งความประสงค์เป็นผู้ดำเนินการสถานพยาบาล ซึ่งเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาการพยาบาลและการผดุงครรภ์ เลขที่ใบประกอบโรคศิลปะ 4811085666 ขอแจ้งความประสงค์เป็นผู้ดำเนินการสถานพยาบาลที่ชื่อว่าแพทองคลินิกการพยาบาลและการผดุงครรภ์ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 433 หมู่ 1 ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันเวลาทำการ วันจันทร์ถึงศุกร์ ตอนเช้าตั้งแต่ 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา ตอนเย็นตั้งแต่ 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ในวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ซึ่งขณะนี้ดิฉันไม่เป็นผู้ดำเนินการสถานพยาบาลใดๆ และเป็นข้าราชการประจำที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกุดหว้า ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ วันเวลาทำการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ซึ่งปัจจุบันดิฉันไม่ได้อยู่ในช่วงลาศึกษาต่อ ขอบคุณค่ะ